ชุด Cokki แชมพูครีมนวดแล้วก็ครีมอาบน้ำเซตนี้นะคะ คุ้มมาก เนี่ย ใช้ขวดเดียวคงไม่พอนะคะ เพราะผมดีขึ้นจริง ผมนุ่มขึ้นจริง ถ้าใครซื้อแล้วควรซื้อซ้ำนะคะ Cokki เซตสุดคุ้ม 3 ชิ้นนี้นะคะ ที่คนผมร่วงต้องรีบคว้าเลยนะคะ ก็จะได้แชมพู 900 ml มา 1 ขวดนะคะ ลดผมร่วง เร่งผมยาว ฟื้นฟูรากผมให้แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วก็ครีมนวด 500 ml ผมนุ่มลื่นไม่พันกัน ไม่ต้องกลัวหลุดร่วงเวลาหวีนะคะ แล้วก็ครีมอาบน้ำ 900 ml ผิวสะอาดนุ่มลื่น กลิ่นหอมสดชื่นติดตัวทั้งวันนะคะ ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มีสารอันตราย อ่อนโยนแม้ผิวบอบบาง ใช้ได้กับทุกสภาพหนังศีรษะ คันลอกรังแคครบจบในชุดเดียวเลยนะคะ รีวิวเพียบเลยนะคะ ไปหาอ่านกันได้เลย ใช้แล้วผมหนาขึ้นจริง ผมใหม่ขึ้นเป็นลายๆ เห็นชัดนะคะ ฟีลเหมือนได้สปาผมและก็ผิวในบ้าน ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลา ราคาสุดคุ้มนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ หาซื้อได้แล้วนะคะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อกันได้เลย ได้ถึง 3 ขวดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ของแท้ส่งไวนะคะ มีโปรก็บ่อยนะคะ ลองหาซื้อกันได้นะคะ อย่ารอให้ผมร่วงหนักกว่านี้ค่ะ เริ่มดูแลตั้งแต่วันนี้ด้วย Cokki นะคะ รีบคลิกซื้อก่อนของหมดนะคะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ